สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ได้ครับจะนำพาเพื่อนๆนักสะสม โดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่นะครับมาเรียนรู้ เรื่องของเหรียญที่มีราคาและก็สามารถขายได้นะครับ หลายๆคนนั้นก็อาจจะนะครับทำผ่านไม้ผ่านมือไปเรียบร้อยแล้วและทำให้ทุกคนนั้นเสียโอกาส ที่จะได้เงินได้ทองนะฮะไปใช้จ่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นะครับยินดีที่จะรับประเมินราคาและก็ รับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับขาขายที่นี่นั้น ซื้อขายหรือประเมินราคาเหรียญนั้น Siam Channel ไม่มีการทำใบรับรองใดๆนะครับเราเป็นเพจที่ซื้อขายได้จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆนั้นมีความ เมตตาหรือว่ามีความเอ็นดูเราก็ฝากแชร์คลิปออกไป เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้ที่เป็นนักสะสมมือใหม่ที่ยังไม่มีความรู้ด้วยนะครับเขาจะได้เจอเพจที่ซื้อขายได้จริง นะครับไม่ต้องทำใบรับรองเสียเงินเสียทองโดนหลอกกัน ก็เนื่องจากว่าตอนนี้มิจฉาชีพนั้นมีในวงการ สะสมเหรียญธนบัตรนั้นจำนวนมหาศาลนะครับ เหรียญที่มีราคากับไม่มีราคานั้นผมต้องบอกว่าทุกคนต้องเรียนรู้และก็ตั้งอกตั้งใจ นะครับฟังข้อมูลดีๆก่อนก่อนที่จะนะครับทำการซื้อขายนะครับเดี๋ยวมีการทำใบรับรองเดี๋ยวท่านจะเสียเงินเปล่าๆนะครับที่นี่สบายใจได้นะครับเราไม่มีการทำใบใดๆไม่มีการเรียกเก็บเงินตราจากเพื่อนๆก่อนซื้อขายบาทหนึ่งสลึงเดียวก็ไม่มีนะครับ ในส่วนของเหรียญที่เราจะพูดถึงครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับเพื่อนๆถ้าท่านมีและท่านเอามาขายให้ผมนะครับเราจะมีการประเมินซื้อขายผ่าน ไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะครับถ้ามีราคาซื้อแน่นอนถ้าตรงกับที่ทางเราประกาศรับซื้อนะครับจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ ท่านต้องรับข้อมูลให้ครบนะครับ ในส่วนของเหรียญมีราคาแพงครับ เรามาดูในส่วนของเหรียญแรกกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ นะครับหลายท่านนั้นก็อาจจะ ผ่านหูผ่านตานั้นมามากมายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนั้นก็นี่ครับจะเป็นในส่วนของภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับ นะฮะเป็น เหรียญที่เรียกว่าเหรียญกาญจนานะครับซึ่งจะเป็นพระพักตร์หน้าตรงแบบนี้ เป็นงานฉลองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีกาญจนาภิเษก เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้ สามสิบเก้า นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า สำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะเป็นสีทองเหลืองนะครับหลายคนนั้นก็อาจจะเคยผ่านไม้ผ่านมือด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับขออนุญาตนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับหลายคนนั้นอาจจะรู้จักนะครับเหรียญนี้และก็เคยผ่านไม้ผ่านมือมามากมายเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับหลายคนก็อาจจะได้ข้อมูลมาว่าเหรียญด้านหลังมีช้างมีราคา แต่มีราคานั้นผมต้องบอกว่านะครับในส่วนของสิ่งที่มีราคากับไม่มีราคาอันนี้เพื่อนๆต้องเรียนรู้ดีๆนะครับผมให้ข้อมูลแบบนี้ครับเหรียญห้าสิบการเหรียญห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษกเนี่ย เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี่ มีผลิตทั้งสิ้นนี่นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ อยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยห้าล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พันเหรียญ ถามว่าวันนี้เหรียญระดับนะครับหนึ่งร้อยห้าล้านเนี่ยสี่แสนเศษๆเนี่ย จะมีราคาทั้งหมดไหมมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหรียญที่มีราคาเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปดูยากเลยนะครับดูจุดนี้จุดเดียวขายได้เลยนะครับก็คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง นี่แค่เพื่อนๆหมุนเหรียญเนี่ยปรากฏว่าเหรียญของคุณเป็นของขวางแบบนี้หรือกลับลงมานะครับเป็นของขวางแบบนี้หรือหรือตรงที่เป็นช้างนี่นะครับหันหัวดิ่งลงมาพระมหามงกุฎนี่ดิ่งลงมาเหมือนเหรียญปกตินะครับซึ่งไม่ใช่กาญจนาภิเษกนะครับแบบนี้ขายได้เลย นะฮะถ้าขวางแบบนี้เริ่มประเมินราคาให้เลยแล้วก็กลับลงมาจะแพงกว่านะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็นะครับสูงสุดก็หลักพันนะครับสูงสุดนะครับในส่วนของเหรียญกาญจนาที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับถ้าแบบนี้ก็นะครับอ่ายังไม่ถึงพันแต่ถ้าดิ่งลงมาแบบนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆหมุนและดิ่งลงมาแบบนี้จะมีราคาแพงกว่านี่ครับนี่คือข้อมูลที่ถูกต้องนะครับชัดเจนนะครับในส่วนของเหรียญมีราคากับไม่มีราคา เนี่ยฮะผมถึงอยากให้เพื่อนๆนั้นตั้งใจฟังข้อมูลนะฮะนะเห็นไหมครับถ้ามีแบบนี้คุณขายได้เลยนะครับมีเท่าไหร่เราก็รับมีร้อยเหรียญก็รับร้อยเหรียญมีพันเหรียญก็รับพันเหรียญนะครับที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะ นี่คือของมีราคานะเพื่อนๆนะ เพราะว่าผลิตออกมาไม่ใช่น้อยๆนะครับจะมีราคาทุกเหรียญนั้นเป็นไปไม่ได้แน่นอนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเจอเพจไหนก็แล้วแต่เป็นเหรียญปกติที่ที่หันหัวและดิ่งขึ้นไปแบบนี้นั้นและมีการให้ทำใบรับรองนั้นสันนิษฐานว่าท่านกำลังโดนหลอกนะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้มีราคาทันทีนะครับสำหรับห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษกนะครับนั่นก็เป็นข้อมูลแรกนะครับในส่วนของข้อมูลที่สองนี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่าผลิตเยอะเหมือนกัน แต่ทำไมถึงมีราคาไอ้นี่คือจุดข้อสำคัญเหรียญนี้สำคัญมากผมอยากให้เพื่อนๆนักสะสมนะครับตั้งใจฟังแล้วก็เอาความรู้นี้ไปแล้วก็แชร์คลิปออกไปด้วยนะครับ ในส่วนของเหรียญนี้เรามาดูข้อมูลครับทำไมรับซื้อนะครับ เหรียญหนึ่งบาทนะครับที่มีในท้องตลาดทั่วไปยืนยันว่ามีในท้องตลาดทั่วไป มีการพบเจอจำนวนมากเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่เราซื้อมาแล้วก็ผ่านงานใช้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเหรียญนี้นะครับเรามาดูข้อมูลด้านหน้านะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับมี ภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าในทุกๆเหรียญนะครับมีข้อความกำกับภูมิพลอดุลยเดชอย่างเงี้ยนะครับรัชกาลที่เก้าอย่างนี้นะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องดูนะครับ ก็คือไปดูที่ด้านหลังของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจะหัวตรงหัวหัวกลับผมไม่ซีเรียสนะครับหัวตรงหัวตรงหัวกลับผมไม่ซีเรียสนะครับแต่จุดที่เพื่อนๆต้องดูเนี่ยก็คือด้านหลังนี่แหละครับ จะบ่งบอกถึงมีราคาหรือไม่มีราคา แล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับผมต้องบอกว่า มีด้วยกันสองราคาด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่นักสะสมต้องเรียนรู้ให้มากๆในส่วนของเหรียญนี้ครับด้านหลังก็จะเห็นคำว่าประเทศไทยพศหนึ่งบาทเขียนกำกับอยู่ ในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทเหรียญนี้นะครับทำไมรับซื้อนะครับถึงจะผลิตเยอะแต่ทำไมรับซื้อ ก็คือในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นปีที่ผลิตน้อยที่สุดแล้วแหละนะครับต้องบอกว่าแล้วแหละเลยล่ะ นะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาททั่วไป ให้เพื่อนๆสังเกตที่ปีพศนะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับ คือมีปีพศนี้ท่านขายได้เลยก็คือสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ย ขายได้เลย ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยผมให้ข้อมูลแบบนี้นะครับมีด้วยกันอยู่สองบล็อกนะครับ มีทั้งแบบราคาถูกแล้วก็มีทั้งแบบราคาแพง ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับมีจำนวนการผลิตไม่น้อยนะฮะ สูงถึงสี่ล้านสองแสนเหรียญ ถือว่าปล่อยออกมาเกือบทั้งหมดนะครับ ต้องบอกว่าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยแทบจะหาไม่เจอคำว่าบล็อกแผงเลย ถ้าใครมีปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าที่เป็นแผงนะครับ เป็นแผงนะฮะเป็นแผงและมีเหรียญห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าอยู่ด้วยเนี่ย ท่านอาจได้รับเงินล้านนะครับ ถ้าใครมีนะสมมติว่าใครมี นะครับถ้าสมมติว่า ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านี่มีทั้งหนึ่งบาทมีทั้ง ห้าบาทมีทั้งสิบบาทเนี่ย โอ้โหนะฮะน่าจะแพงแต่เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับเอาเป็นว่าเอาหนึ่งบาทก็พอปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านี่นะครับผลิตนะครับสี่ล้านสองแสน แต่ว่าจะมีอยู่สองบล็อกนะครับบล็อกนี้เขาเรียกว่าบล็อกหายากหายากที่สุดในปีว่างั้นเถอะนะครับ เขาดูตรงไหนครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าถึงบอกว่าเป็นบล็อกหายากที่สุดในในปีนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับสังเกตตรงบริเวณนี้ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเหมือนกันก็จริง นะครับแต่บางเหรียญนั้นจะไม่มีช่อยาวๆแบบนี้ จะเป็นแบบเกรียนๆว่างั้นเถอะจะติดหลังคาว่างั้นเถอะ อันนั้นเป็นบล็อกที่หาง่ายราคาถูกกว่า แต่ถ้าเป็นบล็อกที่นะครับเป็นหางยาวๆเฟื้อยๆแบบนี้ ราคาแพงกว่าแน่นอน ถ้าใหม่ๆคมๆอาจได้เหรียญละพัน นะครับถึงจะผลิตเยอะแต่มีราคานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับนี่ฮะ นี่คือสองข้อมูลนะครับที่เรานะครับก็นะครับนำมาเสนอและก็พาเพื่อนๆนักสะสมโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่มาเรียนรู้ชัดเจนนะครับสำหรับเหรียญนี้เพื่อนๆครับขอความกรุณาฝากแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับ แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ ท่านใดที่นะครับยังหาเพจที่ซื้อขายจริงไม่ได้หรือ ข้อมูลดีๆแบบนี้หรือท่านมีความชื่นชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ชัดเจนแบบนี้ก็กดติดตาม Siam Channel ไว้แล้วคุณจะไม่ผิดหวังครับในส่วนของช่องทางติดต่อเราก็โชว์อยู่บนหน้าจอนั่นแหละนะครับถ้าท่านมีท่านก็ ส่งข้อมูลมาเลยเราประเมินราคาให้ฟรี จะขายไม่ขายก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ